สวัสดีครับ พี่เอกนะครับ ก็วันนี้นะครับ มาเจอกัน มาคุยกันนะครับ พี่เอกจะมี แอป civili mall นะครับ มานำเสนอ หารายได้ได้ทุกวันนะครับ ง่ายๆนะครับ อยากรู้ไหม ทำง่ายนะครับ นี่สแกนนะครับ สแกนนะครับ วิธีการทำงานสแกนเลย เข้าไปดูก่อนนะครับ ดูให้จบนะ เสร็จแล้วก็ สแกนตรงสมัครฟรีนะ ง่ายๆเท่านี้เองนะครับผม ทำได้ทุกคนนะ ก็วันนี้พี่เอกก็จะมาแนะนำนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ เพื่อนๆฝากเงินเข้า wallet ในแอปนะ จะได้รับคืน 1% ทันทีนะ 1% ทุกครั้งตลอดไปนะครับ ทุกครั้งตลอดไปนะครับ แล้วก็ต่อที่2นะครับ ลงทุนนะครับ ซื้อสวนผลไม้ ในแอปมันจะมี กล้วยนะครับ มีส้มนะครับ และอื่นๆอีก นะครับ สำหรับกล้วยนะครับ ลงทุนขั้นต่ำนะ 300 บาท ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียว ง่ายไหม ลงทุนครั้งเดียวนะ แล้วก็ เงินใน wallet นะ เราสามารถซื้อของในแอปได้เลยนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ครับ ในแอปนะ มีของกินของใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็จะมี เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนาะ เพื่อนๆสามารถ ซื้อตั๋วนะครับ ที่พัก นะครับ จับจ่ายใช้สอยในแอปได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่ วิธีการทำงานนะ สแกนเลยอันแรกนะครับ QR code อันแรกเนาะ ดูให้จบนะ พอดูจบแล้วก็กลับมาสแกนอันหลังเนาะ แคปไว้นะครับ แคปไว้แล้วก็สแกนนะ ทำเงินได้ทุกๆวันเนาะโอเค วันนี้พี่เอกก็มาทักทายแค่นี้นะครับ โอเคครับแล้วพบกันครับ